ศูนย์กลางที่สุดนะครับผมและสุดท้ายแม่กำลังคานมาเนียนๆและ duckmanz เหมือนจะเห็นอะไรมันคานๆอยู่เพื่อนแม่
เมกะล้อตรงนั้นเปิดเดทมาก่อนแล้วมาก่อนเป็นน้องของ jacob มาได้นักแมนส่วนมาน้องเมกะล้อเท่ากับว่าเหลือเป็นหนึ่งต่อสาม
แม่แห่ขวามือเหลืองๆทองทองเยอะเหลือเกิน prediction กันก่อนพี่วูของเราครับผมทางด้านของฟูเซนครับพี่อาร์กิลอสครับเป็น e-sport สามหกห้าครับแล้วก็พี่เบนเอเทน่าครับผมเป็นทางด้านของ Purple Mood น้องบุ๊กนะครับผมพี่น้ำแคทแคสเตอร์นะครับผมรวมไปถึงผมด้วยแล้วพี่บาสครับผมไปทางด้านของ MiTH ครับ
โอ้โห เกมนี้ เกมนี้ฟอเรสตำแหน่งดีมาตั้งแต่ต้นนะ ไม่รู้จะเก็บไก่ได้ไหมแล้ว
อุ้ย
โอ้โห มุมนี้เจอกับไคเซอร์ทูน่าค่ะ อยู่ขอบวงเข้ามาแล้วมุมนี้มันค่อนข้างเปิด ezqelusia พยายามจะเคาะใส่ไป ข้างหน้าลกนันไม้ไหลเลียดเลียดขอบเนินมาแล้วไม่กระล้อขับตบคันนี้โดนอีก สามสิบแปด damage โอ้โห
เอาครับแล้วลงนันสมายไปจอดที่แถวป้อมป้อมยามยังไงรถนันสมายยังไม่ยิงหลบมาปั๊ม first aid กันไปก่อนครับ thanawatth ครับไหลมาเหมือนจะมีการแจ้งตำแหน่งเพิ่มเติมไปจังหวะนี้มาและเอ็มเอชบุรีที่เหลือไหลมาเหมือนกันยิงกดใส่ก่อนสำหรับทางด้านของ thanawatth เทียครับกดใส่รถนันสมายมาจูริโอตามมาด้วยกดมา full auto ใส่เลยด้วยมินิสี่มาจังหวะนี้สลับมาโอ้โหเป็นไงยิง เอ ยู จี แถมกระป๋อง Energy Drink นะตรงนี้โอ้ถามจริงเหอะนะฮะแล้ววงอัปเดตมาแบบนี้ครับผม MiTH ยังอยู่ได้ด้านล่างมีฟูลเซนครับผมแต่คาร์บอนขวามือเป็น Purple Mood ครับ
ปากันไปแล้วแลกของกันไปก่อนเนี่ยน้อยหนาคนละลูก แล้วจะโดนใครไหมยังไม่โดนใครมิสเตอร์ออยรอเนียนๆไว้แล้ววงเนี่ยบีบออกขวานะคะเมกาลอสอยู่กลางวงเลยค่ะ
อืม ไกเซอร์ทูน่าพื้นที่อย่างสวยครับไม่ต้องรอเข้าครับต้องรอให้เขาออกมาค่อยๆปีนมาปีนมาเรื่อยๆ ยู เอ็น คิว ค่อยๆปีนไปออกกำลังกายในเกมแล้วขึ้นสูงไปนิดนึงเรียบร้อยลมแดดจับมาจูริโอตัดน้องหน้าของ
<laughs> โอ้ย
ยู เอ็น คิว ไปเลยแม่มัวแต่ up and down อยู่แล้วผมมาจังหวะนี้ยังไงทานเฟิร์ไปได้หนึ่งโอปอนและโอปอนยังไงแล้ว scope หลุด scope หลุดติดแย่งไปกระสุนหมดเรียบร้อยเหมือนกันครับมาสเตอร์เอ็กดีเทรดหน้าของโอปอนไปได้เหมือนกัน duckmanz ตัดน้องหน้าของจูริโอไปและ ยู เอ็น คิว ก็ไหลตายไปในหน้าของจูริโอเหมือนกันครับแล้วนอก blue zone ไปอีกครับผมสำหรับทางด้านของมาสเตอร์ เอ็กดี แล้วมิสเตอร์ออยก็ไหลตายไปด้วย blue zone ครับ
โอ้ยไม่เป็นผลดีกับทั้งสองทีมนะคะในส่วนของ Infinity และ Forest เอาแล้วปรากฏว่า เอ็ม เอส ยู ดี ก็ลำบากเหมือนกันค่ะ ไปเจอทางของ MiTH ที่กำลังรอดักอยู่แล้วปิดงานลกกันสมายไปเลยโดย MiTH ค่ะ จบอันดับที่หกไป ตรงนี้ยังไม่จบเนี่ยสำหรับทางของ Forest
โอ้โหเอาครับแก๊งผ้าป่าเรากำลังจะเข้าวินนะครับผมตรงนี้บอกได้คำเดียวว่าบันเทิงเริงไส้ครับ ถ้าเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่
เฮ้ย
prediction กันมาทีมเดียวกันแล้วจับมือกันได้แชมป์
เฮ้ย เราเป็นอย่างนี้กันอยู่ในวันแรกไงจะไม่ได้เหรอแล้วหลังจากนั้นไม่เหลืออีกเลย
ใช่ครับสัก เออสักพักแจ็คสปาร์เกอร์กดไปหนึ่งกดไปสองข้างล่างมาให้ให้ใส่
<laughs>
MiTH จบ <laughs> ตรงนี้ <laughs> นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะบอกจริงๆนะแล้วสำหรับวงตรงนี้ค่ะ
ครับ
thanawatth ล็อกไปแล้วที่ต้นไม้ของทางเมกาลอส
โอ้เอาครับ Stick Together แบบนี้ยังไงครับไอทีซ่านะครับนอนอยู่ขอบขอบรั้วเหมือนกันครับใกล้ๆมีทางด้านของ The Infinity ครับที่ยังเคลมกันไม่จบนะครับ
ค่ะ
jacob ครับกำ grenade รออยู่ปาไปเช็คหลังก้อนหินครับไม่เดินไปเคลียร์ยังไงด้านล่างมีการเปิดจุดมาเรียบร้อยสุดท้ายเป็นมากอสปิดงานปีเตอร์แมด
โอ้
The Infinity จบอันดับที่ห้าครับแล้วเหลือสี่ทีมต่อเนื่องเลย ezqelusia ล็อกขาดมาต้องระวังฝั่งซ้ายยังมีอยู่หนึ่งทางด้านของ Forest Gaming หลังรั้วอะไรครับผม
ค่ะ จะบอกว่าต้นนั้นเนี่ยเมกาลอสอยู่มานานมากแล้วนะ กับตำแหน่งนี้นะคะหลบมาอยู่นานวิจัยต้นไม้มานานแล้ว จะมาทำอะไรกันตอนนี้แล้วมากอยบอกเฮ้ยเดี๋ยวไหลขึ้นไปเช็คให้เพื่อน ค่อยๆไหลมากับเบอริลเรดดอทเราตรงนี้เจคอบอกต่างไปต่างล็อกกันไปฮะต้นนี้ไม่ปล่อยแน่นอนเนี่ยลำบากแล้วใครเซอร์ทูน่า
เอาครับแล้วมากอสครับตัวแปรสำคัญครับถ้าขึ้นมาเนี่ยรูดได้หนึ่ง position อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับถ้าโดนตัดก่อนอย่างเจคอบเลยครับที่เหลืออาจต้องตามมา
อืม
trade กันไปครับผมเนี่ยครับค่อยๆไหลมาครับ
น่าสนใจอ่ะมุมนี้นะคะโอ้ยแล้วมุมนั้นเลือดเหลืออยู่แบบว่าประมาณยี่สิบนะ มาดูกันค่ะมากอสไหลขึ้นมาแล้วนะคะเจคอบยังคงไม่ได้ระวังขวานะเพราะว่าโฟกัสอยู่ค่ะตรงบริเวณของรถคันนั้นข้างหลังไกลๆนั้นเป็นแจ็คสปาร์เกอร์เมกาลอสเอาดีออฟเถียงกลับมาเหมือนกันสิบสอง
อืม อืม
damage ดึงดูดความสนใจมาแล้วมากอสมาถึงยิงไปเจ็บต่ำกันเจคอบแต่ว่ายังไม่น็อกอ่ะ
โอ้โหมากอสครับช็อตนี้ถือว่าเปิดจุดมาพลาดเลยครับจริงๆแล้วถ้าเปิดตำแหน่งมาต้องควรจะน็อกนะครับผมแต่ว่าขาดไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับแล้วยังไงต่อนี้โฟกัสขาดเหมือนกันซ้ายล่างมีอยู่หนึ่งไอทีซานะรออยู่กำกันได้รอครับสำหรับทางด้านของเจคอบมาปาเนี่ยไปด้านหน้าก่อนหนึ่งลูกมากอสถอยระยะรัศมีนะครับผมลัดออกมาได้นะครับ
ใช่ค่ะถือว่ายังคงหลบมาสวยอยู่นะแล้วเจคอบเนี่ยก็ reset นะปั๊ม first aid เลือดกลับขึ้นมาแล้วค่ะมาดูอีกมุมหนึ่งตรงนี้เป็นทางของไอทิซ่านานะคะที่อยู่ล่างสุดลงเนินต่ำตรงนี้ไปค่ะแล้วหลังเขาก็คือทางของแจ็คสปาร์เกอร์
เอาครับเมกาลอสครับไกรเซอร์ทูน่ารออยู่ครับสองคนตรงนี้โดนโผล่มา ยี่สิบ damage จ่ายมาจากทางด้านของ thanawatth ที เอช เลยครับแต่วงอัปเดตต่อเนื่องกันมา phase ที่ แปด อัปเดตไปแหมขึ้นมาบนเขาแบบนี้ครับไกรเซอร์ทูน่าฟูลเซนยังอยู่ในเกม ฟอร์เรสเกมมิ่ง ไอทีซานะต้องลุกมาจังหวะทีเผลอเพื่อจะข้ามถนนมานะครับ
ใช่ค่ะจุ่มบูโซนไปละครึ่งตัวนะเมื่อกี้นี้ MiTH เกมนี้ดูมาอีกแล้วอ่ะแล้วได้เปรียบมากๆนะคะสำหรับจุดนี้นะถ้าไม่ได้ผิดพลาดจริงๆเนี่ยมีสิทธิ์ได้ไก่ที่ห้า
อืม ใช่ครับก็กดดันแล้วครับผมแบบนี้สำหรับอันดับที่สองและที่สามของตารางนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเหลือห้าเกมวันพรุ่งนี้เนี่ย เอ็ม เอช ชลบุรีต้องขยับไก่เพิ่มเพื่อหนีหน้าของ
ค่ะ
Magic Esport และแน่นอนครับ
ใช่
Magic Esport ต้องกินไก่เพิ่มเพื่อมาเบียดแซงหน้าของ เอ็ม เอช ชลบุรี
อ่ะถูกต้องแต่ก่อนอื่นก็คือต้องเก็บไก่นี้ให้ได้ก่อนนะสำหรับ
นะครับผม
MiTH
อืมมาครับ duckmanz ต้องระวังขวาครับแจ็คสปาร์เกอร์ครับใส่ ghillie suit ด้วยครับไม่เห็นแน่นอนครับว่านอนอยู่ครับแบบนี้
โอ้ยแล้วตรงนี้เป็ดบินเป็ดบินผ่านแจ็คสปาร์เกอร์บอกซาร่าเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคะการอยู่เป็นกรอซ่าด้วยอ่ะเรดดอทแล้วตัดสินใจลงไปนอนแล้วค่ะเป็ด
โอ้ประเด็นคือมีโมโลตอฟครับและเห็นการกระทำทุกอย่างของ duckmanz ครับเมื่อสักครู่นี้ของเจสปาร์เกอร์ครับยังไงตรงนี้ยังเล่นอยู่กลางวงอยู่ครับสำหรับทางด้านของมากอสครับเป็นบริเวณไหล่เขานะครับผมปา
ใช่ค่ะ
smoke ไว้ด้านหน้าก่อนครับปิดด้านหน้าไปดึงดูดความสนใจครับ
ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่ามาก็ตอนนี้เนี่ย option หมดหมดแล้วนะคะไม่เหลืออะไรแล้วค่ะไกลๆตรงนั้น thanawatth กำ smoke มาอยู่เหมือนกันเดี๋ยวดูการเคลื่อนที่ของไอทิซ่านะด้วยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่นอกโซนเป็นคนสุดท้ายอ่ะแล้วจะต้องเข้ามาบริเวณด้านข้างของทาง MiTH
อืมเอาครับมากอสรออยู่เหมือนกันครับเล่นกับจังหวะกันอยู่ครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่กลางวงที่สุดครับในเฟสที่เก้านะ
ใช่ค่ะ
จุดศูนย์กลางที่สุดนะครับผมและสุดท้ายแม่กำลังคานมันเนียนแม่
อ่ะ
thanawatth เทียครับไปปิดงานครับผม Forest Gaming จบอันดับสี่ไปครับเหลือสามทีม สี่ สอง หนึ่งครับ
ค่ะ ละเอียดอยู่นะสำหรับ MiTH ในตอนนี้ค่ะ ส่วนไฮเซอร์ทูน่าถือว่าใจเย็นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยไปด้วยละกันว่าจะมีการแบบพลิกผันหรือว่าเปิดน็อกกันได้ก่อนหรือเปล่า เพราะถ้าเปิดน็อกเนี่ยแจ็คสปาร์เกอร์น่าจะเผยตัวนะ
อืม เอาครับต้องรอดูครับตัวแปรสำคัญอยู่ที่ไกเซอร์ทูน่าก่อนเลยครับในช็อตแรกอัปเดตเฟสเก้าไปแน่นอนครับอยู่ที่ไกเซอร์ทูน่าครับกลางวงที่สุดกลางจุดกลางที่สุดนะครับผม
อุ้ย
duckmanz รอเคลื่อนตัวพร้อมกันทางด้านของแจ็คสปาร์เกอร์หรือเปล่าก็แบบนี้ครับน่าจะไปรอเช็คขอบวงกันก่อน
ค่ะ ดู
โอ้โห
ดีๆนะตรงนี้เหมือน ไม่แน่ใจว่า duckmanz รู้หรือเปล่านะคะว่าตรงนั้นเนี่ยมีคน
โอ้ถ้าลงซ้ายตามมาต้องลงสุดหรือเปล่าครับดูครับ MiTH จะได้แชมป์หรือเปล่าในเกมนี้ยังไม่แน่ไม่นอนตัวแปรมันหลายตัวเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแจ็คสปาร์เกอร์รวมถึงทางด้านของไกเซอร์ทูน่าด้วยและ duckmanz เหมือนจะเห็นอะไรมันคานๆอยู่เพื่อนแม่สีเขียวเรียบร้อยครับ
อืม
duckmanz แต่หน้าของแจ็คสปาร์เกอร์ออกจากเกมไปฟูลเซนจบอันดับสามไปเหลือสี่ต่อสองแบบนี้ปลดล็อกแล้วขวามือเดินได้ทางสะดวกแล้วครับผม
แบบนี้น่าจะเข้าทางแล้วจากที่รู้จำนวนนะคะ แล้วด้านนี้ค่ะ thanawatth ค่อยๆกระเถิบมาเลยครับซ้ายมีขวามากำเกเนตอยู่เห็นหัวโผล่มาแวบๆพยายามยิงสวนกลับไปไปกระล้อตรงนั้นเปิดเนตมาก่อนแล้วมาก็เป็นน้องของ jacob มาได้นักแมนสวนมาน้องเป็นกระล้อเท่ากับว่าเหลือเป็นหนึ่งต่อสามมากอสคนสุดท้ายแล้วรออยู่มากอสไปซ้ำ jacob บอกว่าเอาแต้มทิวก่อนเนี่ยแล้วตรงนี้ thanawatth ยิงกดตับลงมาตับลงมาเรียบร้อยปิดงานไปเป็นไก่ที่ให้กับทางของ MiTH ค่ะ
โอ้